อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพ่อแม่พี่น้อง เช็ดน้ำ ฉ่ำๆออกจากผิวหน้าที่ฉ่ำๆ ดูเมื่อคืนโบก ขมิ้นไพรเนาะ แล้วก็นอนดูดิ เช้าตื่นมาเป็นไง หน้านุ่มหน้าฉ่ำเลย ณตอนนี้เวลา ตีห้าครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยว ทาแล้ว ทาครีมแล้วอัดคลิปแล้ว ไปสวดมนต์นะคะ เดี๋ยว ไม่แน่ใจถ้ามีเวลาก็ลงคลิปเลย แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็เดี๋ยวลงเช้าเลยนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ อย่างเงี้ยก็จะมา อัดคลิปให้ดูว่า ทาจริง แม่ค้าทาจริง หน้าจริง ไม่ได้มีมาแค่แบบรีวิวอันนู้นอันนี้ รีวิวคนนู้นคนนี้ หรือรีวิวส่งของอย่างเดียวไม่ นี่ ลงหน้าด้วย ลงหน้าใช้ตัวไหนให้ดูหมดนะคะ อันนี้เป็นเซรั่ม ให้ผิวชุ่มชื้น เพราะว่าพี่นุชเป็นคนผิวแห้ง ผิวค่อนข้างแห้งเลยนะคะ ใช้ร่วมกับครีมอื่นหรือว่า เซรั่มอะไรที่เราชื่นชอบได้นะคะ เวลาลงครีมลงเซรั่มก็ให้ลงตามเนื้อของครีมเนื้อของเซรั่มนะคะ ตัวไหนเบาก็ให้ลงก่อนนะ ตัวไหนหนักตัวไหนเป็นเนื้อครีมก็ลงตัวหนักทีหลัง ตัวที่เป็นเซรั่มเป็นน้ำตบอะไรเงี้ยก็ให้ลงก่อน จะหมดแล้ว กระปุกนี้ก็จะใกล้จะหมดแล้ว เหลือน้อยนึง เนี่ยพี่นุชจะเป็นกระตรงนี้เห็นปะ เนี่ย ข้างนี้ก็จะเป็น ข้างนี้จะไม่ค่อยเห็น ข้างนี้จะแบบจางลงไปแบบเยอะมากนะ แต่ข้างนี้คือมันเข้มกว่าอีกข้างหนึ่งอยู่แล้วไง มันก็ค่อยๆจางของมันลงไปเป็นแบบตามลำดับ อย่างที่พี่นุชบอกว่าครีมไม่มีสารนะคะ มันช่วยให้ผิวดีขึ้น รอยฝ้ารอยกระรอยสิวเนี่ย มันจะค่อยๆจางลงไปตามลำดับ ไม่ใช่แบบว่า โอ้ใช้3วัน7วันแล้วหน้าขาวใสเวอร์ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ถามว่าหายไหม ก็เนี่ยดูหน้าพี่นุชดิ จากหน้าฝ้าป้า หน้าป้า หน้าฝ้าดำเขอะเลยอ่ะ มันก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆพอลงครีมบัวหิมะไปแล้ว หน้าเราจะฉ่ำวาว เห็นปะ เขากักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ค่อนข้างเยอะ พอผิวเราดูชุ่มชื้น เซลล์ผิวแข็งแรงเนี่ย สิ่งแรกเลยรูขุมขนน่ะ ก็จะเนียนละเอียด แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยพี่นุชที่ว่า ตอนที่ว่ายังไม่ได้ใช้ครีมตัวเนี้ยเนาะ ก็จะมีริ้วรอยตรงเนี้ย เป็นรอย เป็นเขาเรียกอะไรนะ ตีนกาเนี่ย ตรงเนี้ยค่อนข้างลึก ตอนนี้หายไปหมดแล้ว เหลือแค่ตรงนี้ที่เห็นชัด เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีรอยที่หัวแตกตอนเด็กๆร่วมด้วยไง มันก็จะเป็นรอยสั้นๆอยู่ตรงนี้หน่อยนึง พี่นุชน่ะผ่านมาหมด เป็นทั้งฝ้าทั้งสิว เป็นทั้งฝ้าทั้งสิวทั้ง ตอนเป็นวัยรุ่นน่ะ เป็นสิว เป็นผื่นแพ้ เพราะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วดันไปใช้แบบ ตอนนั้นก็ครีมไม่ใช่ครีมแบบมีสารนะ เป็นครีมที่ ก็ผ่านอย.นี่แหละสกาแคร์อะไรสาหร่ายทะเลลึกตอนสมัยนู้นนะที่เป็นหลอดชมพูอ่ะ ใช้ทีแรกก็หน้าใสเลยแต่พอนั่นแล้วเหมือนมันบางอ่ะมันก็กัดตรงเนี้ยจนแบบ เป็นชมพูอ่ะเราก็ว่าเอ้ยแก้มเรามีสุขภาพดีแก้มแดงอมชมพูอะไรเงี้ยจริงแล้วเปล่ามันบาง หลังจากนั้นก็เม็ดสิวก็เริ่มบุกเริ่มขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะ ก็หาพวกยาสิวยาอะไรมารักษาเองก็ไม่หาย สรุปก็ต้องเข้าหาหมอ พอเข้าหาหมอหมอก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นผื่นแพ้ระคายเคืองก็รักษาต่อเนื่องอยู่หลายเดือน ผ่านมาหมด <laughs> โอเคเดี๋ยวลงไปแต่งหน้าข้างล่างนะคะเจอกันข้างล่างอีกทีเลยนะคะ สวัสดียามเช้าอีกรอบค่ะมา ทาครีมกันแดดของเราก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ แต้มครีม 5 จุดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่คอ 2 จุด ดูดิผิวมันขาวขึ้นมาระดับหนึ่งเนาะ เขาจะช่วยปรับสีผิวเราให้กระจ่างใสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าคนดำทาแล้วจะแบบ หน้าจะวอกหน้าจะเทาไหม ไม่วอกไม่เทานะคะ มันเขาจะเซตแบบเคลือบไปกับผิวหน้าเราเลยนะคะ เคลือบทุกสภาพผิว ช่วยให้ผิวดูเนียนดูฉ่ำดูโกลว์ ยิ่งเราใช้ครีมบัวหิมะผิวเราเรียบเนียนอยู่แล้วนะคะ การแต่งหน้ายิ่งทำได้ง่าย ผิวก็ยิ่งดูฉ่ำดูโกลว์ขึ้นไปอีกนะคะ แต่งหน้าดูเนียนดูใสติดทนทั้งวัน คำยืนยันจากทุกคนเลยที่แต่งหน้านะ เขาจะรู้สึกว่า ชอบมากเวลาที่ แต่งหน้าติดทนทั้งวันเลย ไม่ต้องเติมเครื่องสำอางบ่อย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่เหงื่อออกหน้าไม่มันไม่เยิ้ม ไม่มันไม่เยิ้ม ฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยไม่ลอยขึ้นมา เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลงครีมกันแดดเสร็จแล้วเราก็ไปทาแป้งนะคะ สำหรับคนที่ เพิ่งมาเจอพี่นุชทางออนไลน์นะ พี่นุชเนี่ยเวลาลงคลิปเนี่ยพี่นุชจะลงหน้าเมื่อก่อนตอนที่พี่นุชยังไม่ได้ใช้ครีมบัวหิมะเนี่ย ให้ดูนะคะว่าเป็นฝ้าเยอะมากนะคะ แต่ว่าในรูปเนี่ย จะไม่เห็นนะว่ามีทั้งฝ้าทั้งสิว เพราะว่าหน้ามันดำเยอะไงมันก็เลยมองไม่เห็นสิว มันเห็นแต่ฝ้า แต่จริงๆอ่ะเป็นสิวด้วย ตอนนี้พอ ฝ้าหายมันก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นรอยด่างขาวอ่ะ เป็นรอยด่างขาวที่เกิดจากการบีบสิวกดสิวเนี่ย ถ้าดูในกล้องอ่ะจะไม่ค่อยเห็น นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเจอตัวจริงพี่นุชอ่ะจะเห็นว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ หลุมสิวอ่ะ แต่ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ บอกเลยว่ารูปที่ลงให้ดูอ่ะ รูปที่ลงให้ดูว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นฝ้าหนักมากอ่ะ อันนั้นน่ะยังไม่ได้ว่าหนักที่สุดในชีวิตนะ ก่อนที่จะมาเจอครีมบัวหิมะเนี่ย หนักกว่านั้นแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปไว้ คือแบบ มันรักษาจนแบบ ถอดใจแล้วอ่ะ ไม่สนแล้ว ไม่หายก็คือไม่หาย เพราะว่าอย่างที่พี่นุชบอกว่าฝ้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรกับร่างกาย แต่ว่า มันเหมือนเป็นปัญหาความงามอะเนาะ ผู้หญิงเราเป็นฝ้าเราก็เครียด แต่ตอนนั้นน่ะพี่นุชทำใจได้แล้ว เพราะว่ามันไม่หายแล้วอ่ะ ยาหมอก็แล้ว เลเซอร์ก็แล้ว อะไรก็แล้ว มันไม่หาย ก็ ในเมื่อไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยมัน เป็น แต่ว่าตอนที่ว่าถ่ายรูปไว้เนี่ย คือตอนที่ ตัดสินใจไปเลเซอร์ แล้วก็เลยถ่ายรูปเหมือนแบบจะเปรียบเทียบว่า หลังจากที่เลเซอร์แล้วเนี่ย มันจะจางลงไปได้ขนาดไหน นิดนึง จางลงไปได้นิดนึง แต่พอเวลาผ่านไปมันก็ลอยเข้มขึ้นมาอีก แล้วถามว่าตอนนี้พี่นุชยังมีไหมฝ้า มันจะเหลือแค่ลายๆแถวเนี้ยนิดๆนิดเดียว นิดเดียว เพราะว่า อย่างที่พี่นุชบอกว่าครีมไม่ใช่ครีมมีสาร เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะ ค่อยๆค่อยๆ ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงผิวให้เราเนี้ยการหายมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เราเป็นฝ้ามา5 ปี 10 ปี เราจะมาให้ใช้ครีมแบบ3 วัน 3 วันฝ้าหาย มันก็คงยังไม่ใช่ครีมที่แบบ ที่ปลอดภัยอะเนาะ <laughs> มันก็คงจะไม่ใช่ครีมที่ปลอดภัยแล้วนะคะ รักษาฝ้าต้องใจเย็นๆ แต่พี่นุชบอกเลยว่าใช้แค่ เซตแรกเนี่ย เราก็จะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่นะพี่นุชบอกเลย 100% อะที่ใช้อะประทับใจ 80-90% อะกลับมาซื้อซ้ำที่พี่นุช ที่เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ จะหายไปสักเดือน 2 เดือน 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะกลับมา เพราะอะไร เพราะบางทีไปเจอแบบ ร้านค้าแถวบ้านขายถูกกว่า อะไรนะ สั่งใน Lazada ใน Shopee ถูกกว่า หรือว่าไปเจอเพจอื่นที่ถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะลองสั่งไปใช้ ก็หลายคนก็เจอแจ็คพอตไป <coughs> หน้ากลับมาดำ สิวฝ้ากลับมาดำ หรือบางคนไหวตัวทัน พอซื้อไปแล้วแบบ เฮ้ย เนื้อครีมไม่ใช่ ไม่เหมือนของร้านพี่นุชอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช้ ไม่กล้าใช้กลัวอะไรเงี้ย อ่ะ ก็รอดตัวไป กลับมาไวหน่อย <laughs> อันนี้จากประสบการณ์ที่พี่นุชเจอมานะ ส่วนใหญ่เลยก็กลับมาซื้อซ้ำทั้งนั้นน่ะ จะไวจะช้าก็ขึ้นอยู่กับว่า สถานการณ์ที่ทุกคนไปเจอ <laughs> บางคนกลับมาช้าไม่ได้ว่าเปลี่ยนใจไปไหนนะ ทาน้อย ทานิดเดียวทาบาง ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ 1กระปุกเนี่ย อย่างที่พี่นุชบอกว่าถ้าเราไม่ได้ทาแบบพี่นุชอะ ก็ได้เดือนกว่า2เดือน เพราะว่าปริมาณอะ 20 กรัม เราเห็นกระปุกเล็กๆแบบนี้คือเนื้อครีมอะ ที่พี่นุชให้ดูอะ เนื้อครีมก็คือขึ้นมาเต็มฝาที่ฝาอย่างนี้เลย มีน้องคนหนึ่ง เขาเคยซื้อกับ เพจอื่น แล้วเขาไปเจอพี่นุชใน YouTube เขาบอกว่า เพจที่เขาซื้อน่ะไม่ได้แบบมีหน้ามีตามาทาโชว์ให้ดูทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจ ถึงว่าของพี่นุชจะแบบราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่เขาก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่า เขามั่นใจ ว่า คนเนี้ยมีหน้ามีตาส่งของแน่นอนของแท้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาซื้อกับพี่นุชปรากฏว่าเขาซื้อไป เขาบอกว่าเอ้ยพี่เนื้อครีม มัน ไม่เหมือนกับที่หนูเคยใช้อ่ะที่หนูเคยใช้เนื้อมันไม่เนียนขนาดนี้เนื้อครีมมันไม่เนียนขนาดนี้แล้วก็ เกลี่ยยากกว่านี้ แล้วก็ มันเหมือนจะ มีอะไรบางอย่าง ตกค้างอยู่บนผิวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือนแป้งอ่ะแต่ของพี่ยังไม่มีเลย พอเกลี่ยแล้วมันซึมลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักมาคุยแล้วเขาบอกว่าอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือปริมาณเนื้อครีมในกระปุกอ่ะ ของเพจนั้นน่ะ ของร้านนั้นน่ะไม่ได้ เนื้อครีมไม่ได้เต็มกระปุกปิดเหมือนของพี่นุชแบบนี้ เขาบอกมางั้นนะ คือพี่นุชไม่รู้หรอกสิ่งที่พี่นุชจะรู้ก็คือว่าลูกค้าบอกนั่นแหละว่าเขาไปเจอแบบนี้แบบนี้มาเพราะว่าตัวพี่นุชเองไม่ได้ไปซื้อที่อื่นพี่นุชเอาจาก เพื่อนที่พี่นุชไว้ใจเนาะ เราซื้อที่ไหนแล้วสบายใจ ซื้อที่ไหนแล้วแบบเอ้ยมันโอเคอ่ะมันเชื่อถือได้อะไรเงี้ยก็ซื้อไปเหอะมันแค่แพงกว่ากันหรือถูกกว่ากันแค่ไม่กี่บาทหรอก หน้าเราอย่างที่พี่นุชบอกว่าหน้าเรา อย่าไปเสี่ยงกับเงินแค่ เล็กๆน้อยๆถ้ามันแพงกว่ากันเยอะก็ว่าไปอย่างนี่ เล็กๆน้อยๆอ่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าถ้ามันเล็กน้อยแต่ว่า เขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกันเป็นยี่ห้อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอย่างแต่นี่เขาก็บอกแล้วว่า มันมีหลายเกรด หลายสูตรหลายแบรนด์เพราะฉะนั้นพี่นุชว่า ตามความคิดพี่นุชนะตามความคิดเห็นพี่นุชทุกคนจะคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่แต่พี่นุชคิดว่า ถ้าเป็นตัวพี่นุชพี่นุชไม่เสี่ยง ใช้อันไหนแล้วดีก็ใช้ของเจ้านั้นดีกว่า <laughs> โอเควันนี้ไปแล้วจ้าสวยเสร็จแล้ว พร้อมทำงานได้